สวัสดีพ่อพ่อแม่และสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะที่ท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับซองเจ้า สายลุยนะครับผม บรรยากาศฝนตกอีไลพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนตกเด้อ เอฟ ซี นี่เด้อ ฝนตกนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่และสวัสดี เอฟ ซี นะ ที่ท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับซองเจ้าสายลุยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เจ้าสายเลยด้วยครับผม สวยหามาดูคลิปให้เจ้าสายเลย บรรยากาศฝนตกนะครับ เอฟ ซี เนาะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผมขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับโซเจ้าสายเลยครับผมที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ การรอบค่ำนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับผมเก็บบรรยากาศคลิปรอบค่ำกันนะครับผม อากาศฝนตกดินนะครับผมปอกปอกแป๊กแป๊กนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม ที่อยู่กับซอนเจอร์ซ้ายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายเลยนะครับช่วยมาดูคลิปให้โจ้ ซ้ายเลยนะครับ นี่นะครับผมพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับซอนเจ้าซ้ายเลยครับผมเก็บบรรยากาศคลิป รอบค่ำนะครับผมนี่ก็คือในบ้านนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับซอนเจ้าซ้ายนี่ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ที่ท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับซอนเจ้าซ้ายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับบรรยากาศ ฝนตกนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับบรรยากาศฝนตกลินนะครับผม ขึ้นมาแล้วก็อยู่กับซ่องเจ้าสายเลยนะครับผมช่วยเอามาติดตามคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยครับผม ค่ะวันนี้ก็พักผ่อนนะครับผมอยู่บ้านนะครับมาแต่ตัดผม เลยทำคลิปบรรยากาศแล้วครับนะครับผมนี่นะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดเลย กดไลค์กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม เอฟ ซี นี่ บรรยากาศฝนตกนะครับผม เก็บบรรยากาศคลิปแล้วครับนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนด้วยครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับผม พ่อพ่อแม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยด้วยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับซันเจอร์ซ้ายดีนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซาดีนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับซันเจอร์ซ้ายดีครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม ก็มาจากคลิปเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดขายกดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายลุยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ